อ่าสวัสดีครับวันนี้นะครับผมหน่อยเพิ่มพูนนะครับผม Facebook หน่อยเพิ่มพูนนะครับแล้วก็ผู้ดูแลช่องสอเพิ่มพูนยานยนต์นะครับผมวันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะครับผมที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า วันนี้เราพามาชมบรรยากาศหน้าบ้านนะครับผมว่ามีรถคันไหนนะครับติดจองมั่งแล้วก็อ่าคันไหนอ่าเปิดให้จองมั่งนะครับผม อ่าเดี๋ยวเราพาท่านผู้รับชมนะครับผมมาชม ในส่วนของรหัส โอ หนึ่ง นะครับวันนี้นะครับและก่อนอื่นนะต้องขอขอบพระคุณนะครับผู้ติดตามนะครับในประเทศก็ดีต่างประเทศก็ดีนะครับแล้วก็ เอฟ ซี นะครับผม แล้วก็คนที่หารถใช้งานนะครับผมวันนี้เดี๋ยวเราพามาเจอกับพี่แตนเลยครับผมคันแรก เป็นรหัส โอ หนึ่ง นะครับคันนี้รหัส โอ หนึ่ง คันนี้รหัส โอ หนึ่ง นะครับผมคันนี้ก็รอทำกระบะรอใส่กระบะนะครับผมความกว้างกระบะก็เมตรห้าสิบห้านะครับผมความยาวสองเมตรห้าสิบหรือว่าห้าศอก นะครับคันนี้เป็นช่วงล่างดัดสันนะครับผม ช่วงล่างดัดสันแหนบสองชั้นนะครับคันนี้แหนบสองชั้นเหล็กรางคัสซีหน้าสี่ระบบเบรกทำหมดแล้วนะครับผมระบบเบรกทำหมดแล้วเกียร์เป็น เจ เค สี่เกียร์นะครับผม สี่เกียร์เดินหน้าห้าเกียร์ถอยนะครับสำหรับคันนี้ก็รอทำสีนะครับผมกระบะเปิดได้สามด้านนะครับนี่ครับกระบะเปิดได้สามด้านนี่ กระบะเปิดได้เอามันลงได้เอาข้าวลงได้สภาพกระบะอันนี้ก็คือกำลังทำกระบะนะครับผมเอาไม้มะม่วงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นระบบเบรกน้ำมันนะครับระบบใส่สายพานเป็นหัวหมูนะครับระบบใส่สายพานหัวหมูนะครับคันนี้รหัส โอ หนึ่ง นะครับผมรหัส โอ หนึ่ง เปิดจองนะครับผมราคารหัส โอ หนึ่ง สามหมื่นห้าพัน บาทเฉพาะโครงนะครับผม ก่อนส่งทางร้านจะเอาเครื่องทดลองใส่ให้ดูนะครับผมแล้วก็ สีจะทำอะไรแจ้งแจ้งมาได้นะครับผมจะเอาสีแบบไหนนะครับสีเขียวเหนียวซับได้ นะครับผมแล้วก็สี ของร้านก็ได้นะครับผมสีน้ำเงินแดงนะครับคันที่สองต่อมาเลยครับผมเป็นคัสซีรถยนต์ นี่ครับเป็นคัสซีรถยนต์ คัสซีของ Mazda นะครับผมเกียร์เป็นห้าเกียร์สี่สปีด คันนี้ความยาวกระบะสองเมตรสี่สิบ กว้างเมตรหกสิบนะครับคันนี้เปิดจองนะครับผมรหัส โอ สอง นี่ครับรหัส โอ สอง กระบะแน่นๆเลยครับผมระบบเบรกน้ำมัน คลัตช์น้ำมันนะครับระบบไฟ ทางร้านใส่ให้ลูกค้าต้องนำไปเดินระบบไฟเอานะครับผมสำหรับการเดินระบบไฟนี่ครับ ระบบใส่สายพานหัวหมูนะครับผมระบบเบรกน้ำมันคลัตช์น้ำมันนี่ครับคันนี้ นี่ครับสำหรับคันนี้อ่าเป็นคัสซีรถยนต์ช่วงล่างนี่ครับ คัสซีแบบนี้เลยมีกล่องใส่อุปกรณ์ให้นะครับนี่ครับ อ่ามีกล่องใส่อุปกรณ์ให้เป็นคัสซีของ Mazda นะครับผมน็อตรูหกรูนะครับ มีคอกเหล็กให้ความยาวกระบะก็สองเมตรสี่สิบกว้างเมตรหกสิบนะครับมีหลังคานะครับผม หลังคาด้านบนก็จะประมาณนี้เลยแล้วก็อันนี้เราทำสีนะครับผมเปิดให้จองในรหัส โอ สอง นะครับรหัส โอ สอง คันนี้เป็นทรงกึ่งมินิ ราคาเปิดจองราคาเฉพาะโครงนะครับก่อนทำสีอยู่ที่ราคา สี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับคันนี้เปิดจองลูกค้าท่านใดสนใจนะครับผมทักมาได้รหัส โอ สอง นะครับผม โอ สอง ราคาเฉพาะโครง สี่หมื่นห้าพัน บาท นะครับทำสีอะไรแจ้งได้นะครับผมอ่า เดี๋ยวเรามาดูคันต่อมาครับผม คันนี้ในรหัส รหัส โอ สาม นะครับ รหัส โอ สาม คันนี้จองแล้วครับผมรอส่งลูกค้าจังหวัดอุดร อันนี้จองลูกค้าให้ทำสีเขียวนะครับผมรอทำสี คันนี้ก็จะเป็นคัสซีเหล็กรางหน้าสี่นะครับผม ความยาวกระบะก็สองเมตรแปดสิบโดยประมาณ อันนี้ลูกค้าให้ให้ทำคอกเหล็กเพิ่ม อันนี้ก็ไปซื้อมาใส่ให้ คัสซีเป็นเหล็กรางหน้าสี่นะครับแหนบหนาแล้วก็ชุดเบรกนะครับผมชุดเบรกทางร้านใส่ให้ใหม่ ผ้าเบรกดำล้อนะครับสำหรับคันนี้ก็คือทางร้านใส่ให้ใหม่นะครับคันนี้รหัส โอ สาม ติดจองแล้วครับผมเฉพาะโครงคันนี้ก็ ราคาแจ้งลูกค้าไปแล้วนะครับ สองหมื่นเก้าพัน บาท อันนี้ สองหมื่นเก้าพัน บาท ติดจองแล้วนะครับผม ลูกค้าแจ้งว่านำไปใช้งานในสวนนะครับคันต่อมาครับผม คันต่อมาเป็นรหัส โอ สี่ นะครับ โอ สี่ คันนี้เป็นอีแตนต่อใหม่นะครับ เป็นอีแตนต่อใหม่คัสซีบิ๊กเอ็มนะครับคัสซีบิ๊กเอ็มเกียร์ของโตโยต้าหกเกียร์ห้า speed นะครับห้าเกียร์เดินหน้า ระบบไฟมีครบหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูระบบไฟมีครบหมด มีแต่มีอะไรหมดอ่า อ่า อันนี้ระบบไฟครบครับผมกุญจงกุญแจไดสตรงไดสตาร์ทมีหมด นะครับ ถ้าเอาทางร้านแถมหม้อแบตให้หนึ่งลูกนะครับ ราคาคันนี้ก็คืออยู่ช่วงโปรโมชั่นนะครับ ช่วงโปรโมชั่นช่วงเดือนกรกฎาคมนะครับ ราคาอยู่ที่ แปดหมื่นเก้าพัน บาท มีเกียร์ slow ครับผม เกียร์ slow ซูซูกิแคริเบียนนี่ครับ อันนี้เกียร์เกียร์แน่นครับผมโยกเกียร์ อันนี้เป็นคันต่อใหม่นะครับผมคัสซีบิ๊กเอ็ม คัสซีบิ๊กเอ็มช่วงยาวกระบะก็นี่ครับ เดี๋ยววัดให้ดู ระบบไฟครบ มีไดสตาร์ท มีไดชาร์จนะครับ ความยาวอยู่ที่สามเมตรหกศอกนะครับ ยางหลังเป็นยางเรเดียนครับผมขอบสิบสี่ สองสองห้านะครับ ยางใหญ่เลยครับผมเพลาท้ายบิ๊กเอ็มนะครับ ระบบเบรกน้ำมันเกียร์ slow ซูซูกิแคริเบียนแล้วก็เกียร์ของไมอ่าโตโยต้านะครับ เกียร์ของไมตี้คัสซีบิ๊กเอ็ม ระบบเบรกครบหมดเลยครับผมนี่ครับเป็นคันต่อใหม่ของทางร้านเลยครับผมคันนี้ สั่งต่อใหม่ระบบเบรกระบบไฟหน้าไฟหรี่ครบหมดมีแตรนะครับ คันนี้สนใจในรหัส โอ สี่ นะครับผม โอ สี่ ราคาเฉพาะโครงนะครับ อยู่ที่ แปดหมื่นเก้าพัน บาท โครงอย่างนี้เลยครับผมมี slow พร้อมนะครับ อ่า รหัส โอ สี่ นะครับสนใจ เอฟ ซี สนใจนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจหาใช้งานก็คันนี้ทักมาได้ครับผมรหัส โอ สี่ เป็นคันต่อใหม่ครับผม ระบบใส่สายพานหัวหมูเลยนะครับ
สตาร์ทกุญแจ
สตาร์ทกุญแจครับผมคันนี้สตาร์ทกุญแจ ระบบเบรกน้ำมันนะครับ แล้วก็คลัตช์แห้งนะครับผมสำหรับคันนี้คันต่อมาครับผม อ่าเป็นรหัส โอ ห้า นะครับผมเป็นรหัส โอ ห้า โอ ห้า คันนี้ติดจองครับผมรอส่งลูกค้าจังหวัดสุพรรณบุรี คันนี้ก็ความยาวกระบะก็อยู่ที่สองเมตร สองเมตรเจ็ดสิบโดยประมาณกว้างเมตรหกสิบนะครับสำหรับคันนี้อ่าลูกค้าเอาพร้อมเครื่อง
อืม
ครับลูกค้าเอาพร้อมเครื่องคันนี้ ราคาเฉพาะโครงก็อยู่ที่ สามหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้ลูกค้าติดจองแล้วนะครับ
สี่หมื่นสอง
อ่า เออ คันนี้ราคาเฉพาะโครงอยู่ที่สี่หมื่นสอง
สี่หมื่นสอง อีกคันนู้น
อ่า นะครับ อันนี้ลูกค้าเอาพร้อมเครื่องนะครับผมระบบไฟก็ทางร้านใส่ไฟเลี้ยวให้ใหม่ใส่ไฟหน้าให้ใหม่ลูกค้านำไปเดินระบบไฟเอานะครับ
ตัวนี้มีฝาครอบ
อ่าตัวนี้จะมีฝาครอบทำสีแล้วอยู่ข้างรถอ่าคันนี้ติดจองแล้วครับผมรหัส โอ ห้า
อ่าโอเค
เฉพาะโครง สี่หมื่นสองพัน บาท
อ่ะว่าไง
อ่าอีกคันนี้นะครับผม
<chuckles>
คันนี้ภูมิใจเสนอครับผมเป็นคันแรกของทางร้าน เป็นคันแรกของทางร้านที่เอารถอ่ารถแห่มาขาย
<chuckles>
รถแห่เอารถแห่มาแบ่งปันนะครับผมให้ เอฟ ซี คันนี้เป็นเป็นเครื่องเป็นเครื่อง
เหล็กหนามาก
อาร์ ที หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับเครื่องใหม่แกะกล่องไม่เคยแกะน็อตเลยครับผมเครื่องแน่นติดง่าย หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับตัว ดี ไอ คูโบต้านะครับผมคูโบต้าแท้แล้วก็ ระบบใส่สายพานเป็นหัวหมูมีระบบไฟนะครับ ระบบใส่สายพานเป็นหัวหมูมีระบบไฟแล้วก็ มีเกียร์ slow นะครับเกียร์ตัวนี้เป็นของไอตัว อ่า ไอตัวมิซูครับผมตัวนี้ขับสี่นะครับเข้ามาแปลงใส่มีเกียร์ slow นะครับคันนี้ ช่วงยาวกระบะถึงท้ายอยู่ที่สามเมตรยี่สิบเซนนะครับเกือบเจ็ดศอกนะครับผมยาว คันนี้ยาว ยาวอยู่ที่ สามเมตรนี่ครับสามเมตรยี่สิบ เกือบเจ็ดศอกนะครับผมอ่าคัสซีช่วงล่างนะครับผมนี่ครับช่วงยาวอันนี้เขาต่อมาแล้วนะครับผมช่วงท้ายมีเกียร์ slow ระบบเบรกน้ำมันคลัตช์น้ำมันนะครับเกียร์มีเกียร์ slow ให้นะครับผมคันนี้พร้อมเครื่องรหัส อ่า โอ ห้า นะครับผมอ่าใครสนใจทักมาครับผมคันนี้เปิดคันแรกราคาพิเศษ ก็คือความสูงจากพื้นถึงดินก็สองเมตรนะครับสำหรับคันนี้
อืม จะมีราคาแบบค่อนข้างสูงให้เขาโทรมาคุย
อ่า อ่า ครับราคาคันนี้ก็ ราคาจับต้องได้ครับผมอ่าความกว้างความกว้างเมตรแปดสิบนะครับสำหรับความกว้างของกระบะ ความยาวก็สามเมตรยี่สิบนะครับสำหรับคันนี้ลูกค้าท่านใดสนใจรถแห่นะครับผม
ให้ดูข้างในให้ดูข้างใน
รถแห่มีที่นั่งด้านในครับผมมีหลังคงหลังคาครบเลยครับ
แน่นไหม
เอาไปนี่คือเอาอุปกรณ์เครื่องเสียงใช้งานหาออกงานได้เลยครับสำหรับคันนี้
พื้นเหล็กนะคะเนี่ย
พื้นเหล็กหนาสองมิลนะครับคันนี้
มีต่อมาที่เหยียบ
อ่า
แน่นหนา
ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับก็ถ้ามาคุยรายละเอียดได้จะเอาเฉพาะโครงก็ได้หรือเอาจะเอาทั้งเครื่องทั้งโครงก็ได้สำหรับคันนี้นะครับรหัส โอ หก นะครับรหัส
อ่า
โอ หก สำหรับรถแห่อ่า
อ่า
คันต่อมาครับผม คันต่อมาเป็นหัวตัดนะครับเป็นหัวตัดนะครับเป็นหัวตัดรหัส โอ เจ็ด นะครับ โอ เจ็ด เป็น โอ เจ็ด นะครับอันนี้เอาเครื่อง อี ที เก้าห้า ทดลองใส่นะครับผมระบบใส่สายพานเป็นหัวหมู คันนี้จะมีไดสตาร์ทอ่ามีไดสตาร์ทระบบสตาร์ทกุญแจอันนี้ทางร้านทำให้นะครับผม
กุญแจ
ราคาเฉพาะโครงอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับสำหรับคันนี้ สี่หมื่นห้าพัน บาทนี่ครับราคาเฉพาะโครง ครับล้อหกรูระบบใส่สายพานหัวหมู เกียร์ก็จะเป็นสี่เกียร์เดินหน้าห้าถอยหรือว่าสี่ speed นะครับระบบเบรกน้ำมันนะครับระบบเบรกน้ำมันคือทางร้านทำแล้วนะครับเดินสายเดินท่อหมดแล้วนะครับเช็คระบบมาหมดแล้ว คัสซีเป็นเหล็กหลางหน้าสี่ความยาวของกระบะบรรทุกก็อยู่ที่ สองเมตรเจ็ดสิบเซนนะครับเกือบหกศอกเหมือนกันความกว้างก็เมตรหกสิบ โดยประมาณนะครับผมอ่าความกว้างเมตรหกสิบนี่ครับสำหรับลูกค้าท่านใดหาใช้งานนะครับความสูงจากพื้นดินถึงพื้นกระบะก็อยู่ที่เก้าสิบเซนนะครับ อันนี้ระบบแหนบระบบอะไรไฟท้ายลูกค้าต่อให้นะครับอ่าทางร้านต่อให้นะครับลูกค้านำไปเดินระบบไฟเอา รหัส โอ เจ็ด ราคาเฉพาะโครงอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพัน บาท มีสตาร์ทกุญแจนะครับสำหรับคันนี้ระบบเบรกน้ำมันเกียร์ห้าเกียร์นะครับคันต่อมานะครับคันต่อมาเป็นคันรหัส โอ แปด นี่ครับ อันนี้อัปอัปเดตให้ลูกค้าดูนะครับผมว่าคันไหนมีจองมีอะไรบ้างนะครับสำหรับสำหรับ โอ แปด นะครับผม ความกว้างของกระบะเมตรหกสิบนะครับความยาวของกระบะบรรทุก นี่ครับ ความยาวของกระบะบรรทุก สองเมตรเจ็ดสิบนะครับผม คันนี้จะเป็นเบรกท้ายเกียร์นะครับผมเป็นเบรกท้ายเกียร์อันนี้อันนี้ก็คือเอาเครื่องใส่ใช้งานได้ทางร้านเช็คระบบหมดแล้วนะครับผมอ่าคันนี้จองมาได้แล้วรหัส
มีน้ำมันไหม
โอ แปด
มีน้ำมันไหม
รหัส เบรกเพลากลางเป็นเบรกเพลากลางคันนี้เกียร์ห้าเกียร์ สี่เกียร์เดินหน้าเกียร์ห้าถอยแล้วก็ระบบเบรกเบรกเพลากลางครับผมต่อเบรกที่เหยียบให้ สำหรับคันนี้ในรหัส โอ แปด นะครับผมคัสซีเหล็กรางหน้าสี่ ลูกค้าท่านใดสนใจหาใช้งานนะครับทักมาได้รหัส โอ แปด สีก็แจ้งได้นะครับผมสีแจ้งได้ว่าจะเอาสีอะไรอันนี้ทางร้านพ่นสีรองพื้นไว้แล้วนะครับผมแจ้งได้ครับผมเอาเป็นสีเขียวสีแดงสีเหลืองได้หมดนะครับรหัส โอ แปด เฉพาะโครงราคาอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมพร้อมทำสีให้นะครับระบบไฟทางร้านใส่ให้ลูกค้านะไปเดินระบบไฟเอานะครับ ต่อมารหัสต่อมาคันที่ ต่อมานะครับผมทางร้านก็เป็นบ้านๆครับผม เป็นบ้านๆเลยวันนี้ฝนตกนะครับวันนี้ฝนตกก็มาให้ดูบรรยากาศหน้าบ้านว่ามีคันไหนติดจองบ้างคันไหนเอาเปิดจองบ้างนะครับลูกค้า request กันมาถามกันมานะครับคันนี้ก็จะเป็นรหัส เดี๋ยวนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดรหัส โอ เก้า นะครับรหัส โอ เก้า คันนี้นะครับผมเปิดจอง เพลาลอยนะครับเป็นเพลา L เพลาอีซูนะครับคัสซีเป็นสี่ล้อกลางสมัยก่อนเลยครับผมนี่ครับ อันนี้ระบบเบรกระบบเบรกนี่ทางร้านใส่ให้แล้วนะครับระบบเบรกน้ำมันนะครับเกียร์เป็นหกเกียร์เกียร์อีซู ห้าเกียร์เดินหน้าเกียร์หกเป็นเกียร์ถอยนะครับสำหรับเกียร์นี้นี่ครับ
ทำกระบะให้
ทำกระบะแล้วนะครับผมเป็นพื้นเรียบนะครับผมความ
คันนี้เคยรีวิวตอนขับไปแล้ว
อ่าใช่ความกว้างของกระบะก็เมตรหกสิบห้ากว้างอยู่ครับผม แล้วก็ความยาวของกระบะก็อยู่ที่ อ่า สองเมตรเจ็ดสิบ
อืม
ความยาวกระบะสองเมตรเจ็ดสิบกว้างเมตรหกสิบห้าคันนี้ก็เป็นทรงกึ่งใหญ่ความสูงจากพื้นดินถึงพื้นกระบะก็อยู่ที่เก้าสิบเซนนะครับ คันนี้ก็อันนี้เอาเครื่องใส่ทดลองใส่หมดเลยนะครับผมเทสระบบแล้วเดี๋ยวรอทำสีอันนี้ผมพ่นสีดำไว้ ยางนะครับยางทางร้านเปลี่ยนให้นะครับยางทางร้านเปลี่ยนให้อันนี้เดี๋ยวเป็นยางเราดอกใส่
เพราะว่าสภาพมันเป็นแบบ
สภาพยางไม่ได้ครับอันนี้ต้องเปลี่ยนอันนี้แย่ไปแล้วอันนี้ผมเอาเครื่องสิบแรงครึ่งทดลองลองเกียร์อะไรหมดแล้วเบรกเบิกใช้ได้หมด
มันแย่ไปแล้วอะ
นะครับถ้าเอาก็รหัส โอ เก้า ราคาเฉพาะโครงอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สี่หมื่นเก้าพัน บาททางร้านใส่
เปลี่ยนยางให้
อาเปลี่ยนยางให้ใหม่สองเส้น
แต่ว่าเป็นยางรอดอกนะ
เป็นยางรอดอกครับผมเป็นยางรอดอกที่เปลี่ยนให้นะครับแล้วอาพวงมาลงพวงมาลัยโอเคหมดครับผมอันนี้ทางร้านเอาเครื่องใส่ให้แล้ว ระบบไฟก็ไฟด้านหน้านะครับทางร้านใส่ไฟให้ใหม่ ใส่ไฟให้ลูกค้าไปเดินระบบไฟนะครับเป็นไฟเบ้ากลมไฟใหม่ไฟหน้าไฟหลังใส่ให้ใหม่นะครับคันนี้
อืม
แล้วก็เดี๋ยวต่อเป็นอ่ากระจกจัมโบ้ใส่ให้นะครับทางร้านใส่ให้
กระจก อืม
แล้วก็ลูกค้าแจ้งว่าจะเอาสีอะไรทำได้นะครับผมทำได้
อันนี้มันกว้างเท่าไหร่นะ มันดูใหญ่จัง
กว้างเมตรหกสิบห้า
โอ้
เกือบเมตรเจ็ดสิบนะครับแล้วก็ความยาวของกระบะบรรทุกจากที่หลังไปถึงท้ายก็สองเมตรเจ็ดสิบ
อืม
เป็นใครที่หาเพลารอยครับผมคันนี้โอเคเลยราคาเฉพาะโครงอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพัน บาท
อืม
นะครับเป็นอีแตนมือสองบิวนะครับผม เอามาบิวเช็คระบบผมเช็คหมดแล้วแล้วก็เบรกทำใหม่แล้วนะครับ เบรกชุดเบรกเป็นใหม่
มันจะ
ต่อไปรหัส R O O สิบนะครับรหัส โอ สิบ นี่ครับ โอ สิบ คันนี้ก็เฉพาะโครงนะครับ คันนี้อาสภาพแหนบนะครับผมช่วงเพลาท้าย เดี๋ยวถ่ายด้านหน้าก็ได้
อืม
คันนี้เป็นรหัส โอ สิบ นะครับคันนี้เป็น โอ สิบ อันนี้ผมทำสีไว้แล้วอันนี้ชุดตาไฟล้อสั่งจากกรุงเทพนะครับผม ชุดตาไฟล้อสั่งจากกรุงเทพแล้วก็ไฟเลี้ยวล้อสั่งนะครับเอามาใส่รหัส
อืม
โอ สิบ ราคาเฉพาะโครงนะครับผมอยู่ที่สามหมื่นเก้าพัน
สามหมื่นเก้า
บาทนะครับสำหรับคันนี้ ระบบใส่สายพานหัวหมูเกียร์เป็นห้าเกียร์สี่สปีด สี่เดินหน้าห้าถอยนะครับคันนี้ทางร้านก็ใส่กระจกจัมโบ้ให้ใส่ไฟให้ใหม่ระบบไฟลูกค้านำไปเดินเอานะครับ
แล้วก็ไฟท้าย
ไฟท้ายใส่ให้ครับผมอันนี้
คือชุดไฟอะค่ะ
ครับ ความกว้างก็ เมตรห้าสิบห้านะครับผม
อืม
แล้วก็ความยาวของกระบะบรรทุกนะครับ ก็สองเมตรเจ็ดสิบครับโดยประมาณสองเมตรเจ็ดสิบห้านะครับความสูงจากพื้นดินถึงพื้นกระบะเก้าสิบเซนก็มาตรฐานตรงใหญ่นะครับผมคัสซีเป็นเหล็กรางหน้าสี่
อืม อืม ไปดู ให้ ดูเพลา
อ่าเพลาท้ายเป็นน็อตหกรูนะครับผมนี่ครับสภาพยางสภาพคัสซีเบรกก็คือทำใหม่นะครับผมคันนี้เบรกเบรกติดตั้งให้ใหม่เป็นเบรกน้ำมันนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจในรหัส โอ สิบ โอ สิบ นะครับราคาเฉพาะโครงอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้ก็ มาต่อที่ โอ สิบเอ็ด นะครับ โอ สิบเอ็ด คันนี้รหัส โอ สิบเอ็ด คันนี้รหัส โอ สิบเอ็ด ก็ต่อเนื่องมาจากคันที่ เอ็ม สิบสอง ของคลิปที่แล้วเมื่อเดือน อ่ามิถุนายนนะครับผมที่เปิดจองไปคันนี้อ่า โอ สิบสอง เอ้ย โอ สิบเอ็ด สิเนาะเออโทษทีครับ โอสิบเอ็ด
โอสิบเอ็ด แต่ อี พี นั่นคือ เอ็ม สิบสอง
อ่า อี พี ที่ที่แล้วก็ที่แนะนำเดือนมิถุนายนก็เป็น
อืม
เอ็ม สิบสอง คันนี้เป็น โอ สิบเอ็ด นะครับผมราคาเฉพาะโครงอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพัน บาทคันนี้เปิดเปิดจองนะครับคันนี้ก็เปิดจองยางหน้าเป็นยางขอบสิบหกนะครับ ความสูงของกล่องก็ อยู่ที่แปดสิบเซนอันนี้เป็นไม้มะค่าโมงนะครับทางร้านใส่สีไว้แล้วก็ความยาวของกระบะบรรทุก สองเมตรเก้าสิบเกือบหกศอกครับผมยาวยาวเหยียดเลย
ยาวมาก
ช่วงล่างเป็น ของเพาไอ้นี่ครับเพาท้ายนี่เลยครับช่วงล่างน็อตหกรูนะครับใส่ยางใหญ่ยางขอบสิบหกคัสซีเป็นเหล็กรางหน้าสี่นะครับผมคัสซีเป็นเหล็กรางหน้าสี่นิ้วแล้วก็สภาพเนี่ยสภาพเอาเครื่องทดลองใส่แล้วคันนี้ครับผมเอาเครื่อง test ระบบหมดแล้วระบบเบรกเป็นเบรกเพากลางหรือเบรกท้ายเกียร์นะครับ นี่ครับช่วงท้ายช่วงพื้นคันนี้รหัส โอ สิบเอ็ด ราคาเฉพาะโครงอยู่ที่ นี่ครับสภาพพื้นกระบะราคาเฉพาะโครงอยู่ที่สามหมื่น
เดี๋ยวไม้ใส่ไม้นี่คือใส่ใหม่ให้นะคะมันมีรูอยู่ตรงนี้นะคะเดี๋ยวจะใส่ใหม่
อ่า ไม้ก็เดี๋ยวปิดให้นะครับอันนี้ราคาเฉพาะโครงเปล่าอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพัน บาทเอาไปลากอ้อยลากพืชผลทางการเกษตรคันนี้จัดว่าเหมาะครับผมคันใหญ่แต่ว่าต้องใส่เครื่องใหญ่หน่อยเพราะว่าโครงโครงของเขาตัวหนักนะครับต้องใช้อย่างน้อย
อืม หนักหนัก
สิบสี่ สิบห้าแรง
ถ้าเป็นสิบเอ็ดนี่คือไม่ได้เลย
ครับเครื่องเดิมเขาใส่สิบแปดแรงอยู่ครับสิบเอ็ดแรงวิ่งได้แต่ว่าบรรทุกไม่ได้
อืม
ครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่หาใช้งานนะครับเพลาราวแล้วก็คันนี้เป็นเกียร์หกเกียร์
อ่ะ เดี๋ยวให้เราดูช่วงหน้า
อ่าคันนี้เป็นเกียร์หกเกียร์เพลา ไอห้า speed หกถอยนะครับผมคันนี้อ่า ที่แรกผมเอาเครื่องสิบเอ็ดแรงครึ่งทดลองวิ่งให้ดูในระบบนะครับคันนี้รหัส โอ สิบเอ็ด ราคาเฉพาะโครงที่ สามหมื่นเก้าพัน บาท อันนี้เราก็มาดูครับวันนี้ฝนตกอากาศชื้นนะครับผมมารีวิวให้ลูกค้าดู ให้ลูกค้าดูในบ้านว่ามีคันไหนติดจองมั่งตอนนี้ก็ติดมัดจำหลายคันแต่ก็ทยอยทำให้ลูกค้านะครับผม อันนี้ก็เป็นเสื้อสอเพิ่มพูนนะครับผม เสื้อสอเพิ่มพูนก็เปิดให้ทาย ทุกวันที่หนึ่งกับวันที่สิบหกวันหวยออก
อยากได้แบบจะส่งฟรีๆเลยค่ะค่าส่งไม่ต้องเสียสักบาท
อ่า ร่วมสนุกในเพจนะครับผมในเพจสอเพิ่มพูนยานยนต์ครับมือสองได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูอีกสองคันข้างล่างนะครับลานวัดนะครับ มีสองคันเปิดให้จอง โอ สิบเอ็ด ห้าหก แปด เก้าสิบสิบเอ็ดโอ สิบเอ็ด อ่า อันนี้ครับบรรยากาศหน้าบ้านก็จะประมาณนี้เลยมีติดจองก็คือไล่ไล่ไล่ติดจองไล่ทำให้ลูกค้านะครับผม มีติดจองหลายคันแล้วก็หลายคิวตอนนี้ก็คือ นี่ครับ อันนี้เป็นคัสซีรถยนต์นะครับผม คัสซีรถยนต์เป็น โอ สิบสอง นี่ครับทรงคัสซีรถยนต์ โอ สิบสอง คันนี้เป็นเกียร์หกเกียร์ นะครับผมห้า speed นะครับ เกียร์เป็น เอส ดี นะครับนี่สภาพเกียร์อันนี้เกียร์เช็คแล้วนะครับผมระบบไฟก็ทางร้านใส่ให้ไฟให้ใหม่นะครับ เบรกน้ำมันคลัตช์น้ำมันระบบใส่สายพานเป็นหัวหมูนะครับผมอันนี้เอาเครื่องสิบเอ็ดแรงทดลองอยู่นะครับสภาพคัสซีครับผมสภาพคัสซีนี่ครับประมาณนี้เลยอันนี้ดามไว้เพื่อรับน้ำหนักนะครับผม อันนี้ดามไว้เพื่อรับน้ำหนักสภาพประมาณนี้เลยนะครับยางก็น็อตหลังเป็นน็อตหกรูนะครับระบบเบรกน้ำมันคลัตช์น้ำมันเช็คแล้วนะครับ
ตัวนี้เป็น อี พี ที่เคยเปิดจองอ่ะหนึ่งร้อยอะไรหกสิบห้า
อ่า อี พี ที่หนึ่งร้อยสิบห้าเปิดจองไว้อันนี้ความยาวของพื้นกระบะนี่ครับ สามเมตรหกศอกครับผมกลมๆเลย จากพื้นกระบะถึงท้ายแล้วก็ความกว้าง
กว้าง
ของกระบะบรรทุกก็อยู่ที่เมตรหกสิบนะครับจัดว่าเป็นทรงใหญ่ยาว
สูง ไม่สูงจากพื้นเท่าไหร่วัด
สูงจากพื้นความสูงก็อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบเซนนี่ครับเป็นทรงเตี้ยเอาของขึ้นง่ายครับผมนี่ครับ
เจ็ดสิบเซน
ดูดูช่วงเอวนะครับผมนี่ดูช่วงเอว
อืมขึ้นลงง่ายอ่ะลองลองลองนั่งดิ
อ่าขึ้นลงง่ายเอาของขึ้นลงง่ายอันนี้
ลอง
อันนี้เรานั่งก็ได้ประมาณนี้เลย
อ่ะ มันขึ้นง่ายนะ
อ่านี่ครับนั่งก็จะประมาณนี้
อืม
นี่ครับนั่งอันนี้ทดสอบ test เกียร์เป็นหกเกียร์ห้า speed อ่านี่ครับ อันนี้เครื่องสิบเอ็ดแรงทดลองใส่นะครับผมกระบะหลังก็ตามภาพเลยครับผม พื้นกระบะหลังตามภาพ
อืม
เดี๋ยวจะเดินอ้อมมานี่อ้อมมานี่ อันนี้ก็ราคาเฉพาะโครงนะครับผมราคาเฉพาะโครงเปล่า โอ สิบสอง อยู่ที่ราคา สามหมื่นเก้าพัน บาท รอทำสีถ้าเกิดลูกค้าแจ้งว่าเอาสีอะไรทำได้นะครับแจ้งให้ได้แล้วก็เดี๋ยวร้านจัดให้ไฟใส่ใหม่นะครับไฟใส่ใหม่ไฟเลี้ยวใส่ให้ใหม่กระจกจัมโบ้ใส่ให้ระบบลูกไฟอ่าระบบไฟลูกค้านำไปเดินเอานะครับ สำหรับคันสุดท้ายครับผมต่อมานะครับ คันนี้เป็นรหัส โอ สิบสาม นะครับ โอ สิบสาม เนี่ยครับคันนี้ ทำสีเสร็จก็คือรอเอาเครื่องทดลองใส่นะครับอันนี้ O โอ สิบสาม ราคาเฉพาะโครงอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพัน บาท นี่ครับเป็นอย่างนี้เลยอันนี้ตีไม้กองใหม่ไม้เดิมมันมันชำรุดนะครับน็อตเป็นน็อตห้ารูนะครับผมลูกปืนล้อหน้าเปลี่ยนให้หมดแล้วนะครับเกียร์เป็นเกียร์เป็นห้าเกียร์นะครับไอเกียร์เป็นหกเกียร์นะครับผมคันนี้ ห้า speed หกถอย ระบบเบรกน้ำมันนะครับระบบเบรกน้ำมัน น็อตเพลาท้ายโตโยต้าคัสซีเป็นเหล็กรางหน้าสี่นะครับระบบเบรกอะไรนี่คือเปลี่ยนให้ให้หมดแล้วนะครับผมแม่ปูแม่ปั๊มเบรกเปลี่ยนให้ทั้งหมดนะครับ คัสซีจะเป็นเหล็กรางหน้าสี่เกียร์หกเกียร์นะครับนี่ครับยางท้ายเป็นน็อตห้ารู ยางท้ายก็เป็นยาง เจ็ด เจ็ดร้อยขอบสิบห้านะครับผมสภาพยาง ความกว้างของพื้นกระบะก็อยู่ที่ ความกว้างกระบะเมตรเจ็ดสิบโอ้โหกว้างอยู่ครับผม
เออเมตรเจ็ดสิบเลยเนาะ
กว้างเมตรเจ็ดสิบแล้วก็ความยาวของกระบะก็อยู่ที่ สองเมตรหกสิบ ความยาวกระบะเมตรสองเมตรหกสิบ
สองเมตรหกสิบ ได้กว้าง
อ่าได้กว้างความสูงจากพื้นก็อยู่ที่ประมาณเก้าสิบเซนเพราะว่ายางท้ายเขาเป็นยางขอบสิบห้า นะครับสำหรับคันนี้นะครับผมติดไฟให้แล้วลูกค้านำไปเดินระบบไฟนะครับ สำหรับคันนี้อยู่ในรหัส โอ สิบสาม เฉพาะโครงเปล่าอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพัน บาท
อืม
ลูกค้าท่านใดสนใจก็ทักได้ครับผม
อืม
แอดไลน์เข้ามาขอดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ ระบบเบรกน้ำมันนะครับผม ก็ ให้ดูสภาพหน้าบ้านนะครับผมสภาพหน้าบ้านก็จะประมาณนี้เลย นะครับทางร้านก็จะเป็นอย่างนี้เลย นี่ครับอันนี้ก็ ทางร้านก็เป็นร้านมือสองครับผม ทางร้านก็เป็นร้านมือสองเอามาบิ้วสีเช็คระบบใหม่นะครับผมให้ลูกค้านำไปใช้งานได้ในราคาเกษตรกรจับต้องได้สนใจครับผมมาดูรถจริงได้ครับผมมาลองขับลองขี่ได้ที่ อ่าพิกัดร้านอยู่ที่อำเภอดงเจริญจังหวัดพิจิตรนะครับติดกับวัดวังก้านเหลืองเลยนะครับผมลูกค้าท่านใดสนใจนะครับผม เอาไปลากบรรทุกพืชผลทางการเกษตรนะครับผมเข้าไร่เข้าสวนก็ดีนะครับผมแล้วก็ใช้งานลากหญ้าลากลากฟางให้วัวให้ควายนะครับผมได้เลยครับผมสำหรับร้านเราก็ เป็นร้านมือสองครับผมเอามาเซลล์สิงก็จะมีคันนี้ที่เป็นมือหนึ่ง ที่ต่อใหม่นะครับผม ทางร้านที่เป็นมือหนึ่งเอามาต่อใหม่นะครับ สำหรับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็มาดูรถจริงได้นะครับผมแล้วก็ ทางร้านขอขอบพระคุณนะครับผมผู้ติดตามผู้รับชมแล้วก็ผู้ที่กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทางร้านเรื่อยมานะครับทางร้านก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับขอบคุณครับช่องสมพูนยินดีบริการขอบคุณครับ